ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม อรุณรุ่งฟ้านภาสว่างฟ้าสางแสงทอง สุรีเรืองรองส่องฟ้าเวหาพราว หยาดน้ำค้างพรางแพรวพรายฉายแสงทอง โลกตื่นพลัน สวรรค์เปิดตา ฟ้าดินเปิดใจ ต่างอวยชัย พระเจ้าเป็นเจ้าของ จักรวาลสารพันน้ำลำคลอง นกบินร้องก้องปูสาธุการ ช้อนกล่าวขานวันคืนตื่นตามอง คอยหวังปองผู้พิทักษ์จากวิมาน ผู้ทรงฤทธิ์พิชิตมาลงทรงตั้งพระบุตร ช่วยมนุษย์บาปหนามาช้านาน ไถ่บาปสิ้นล้างมลทินสิ้นภัยพาน